สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube ผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็ช่องนี้นะครับมารีวิวเหรียญนะครับ แจ้งราคาพร้อมจำหน่ายนะครับ เหรียญตามคลิปที่ผมมารีวิวนะครับ ก็จะมีเหรียญหลากหลายชนิดหลากหลายประเภทนะครับ วนเวียนกันมาเรื่อยๆนะครับ แล้วแต่ว่าผมจะได้เหรียญอะไรมานะครับ แล้ววันนี้มีเหรียญตัวติดผลิตน้อยนะครับ เด็ดๆนะครับ มาฝากมาให้ อ่า เอฟ ซี ทางช่องผู้ชายขายเหรียญได้จับจองกันนะครับ ก็ผลิตน้อยนะครับ เหรียญตัวนี้เดี๋ยวขอแนะนำช่องนิดนึงนะครับ ช่องผู้ชายขายเหรียญนะครับ ก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เวลาผมมาลงขายเหรียญนะครับ ก็ช่องทางการติดต่อนะครับ เน้นติดต่อทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ ไอ ดี สลานลมแปดแปดแปด นะครับ ติดต่อทาง ไลน์ เท่านั้นนะครับ สำหรับท่านที่จะซื้อเหรียญนะครับ แล้วก็สำหรับท่านที่ไม่ได้มาซื้อนะครับ แวะเวียนเข้ามาชมนะครับ ก็ขอยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องด้วยนะครับ นักสะสมรุ่นใหม่ๆ หรือว่าพ่อค้า นักสะสมที่จะก้าวมาเป็นพ่อค้านะครับ บางรายการท่านยังไม่รู้ราคามาตรวจเช็คราคาได้นะครับ ใกล้เคียงกันนะครับ กับกลุ่มซื้อขายอาจจะแพงกว่าบางรายการ หรืออาจจะถูกกว่าบางรายการนะครับ ก็แล้วแต่ต้นทุนที่ผมรับซื้อมานะครับ ก็มาเริ่มกันเลยนะครับ วันนี้รายการเดียวนะครับ เป็นเหรียญสิบบาท จำนวนการผลิต แค่หนึ่งล้านเหรียญนะครับ เป็นเหรียญสิบบาท หนึ่งในหกสิบเอ็ดแบบหกสิบเอ็ดวาระนะครับ นี่นะครับ วาระนี้นะครับ ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ไม่แน่ใจว่ากล้องชัดหรือเปล่านะครับ ขอซูมนิดนึงนะครับ ด้านหน้านะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่เก้า ด้านหลังวาระนี้นะครับ ทักผมมาเยอะมากนะครับ ผมคลิปก่อนหน้านี้ผมมีมาแบ่งปันแค่เหรียญเดียวนะครับ ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะครับ ได้ไปท่านเดียว คลิปนี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะเพียงพอหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ ว่ากระแสตอบรับจะเป็นยังไงนะครับ แต่ขอบอกไว้ก่อนนะครับ ผลิตแค่หนึ่งล้านเหรียญนะครับ ไม่ได้ปั่นราคานะครับ ไม่ได้ปั่นราคานะครับ ผมซื้อมาราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็บวกนิดหน่อยนะครับ ธรรมดาของการค้าขายนะครับ อ่าเหรียญสิบบาทนะครับ การประชุมผู้นำเศรษฐกิจ เอเปก นะครับ ครั้งที่สิบเอ็ด ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ เป็นเหรียญสภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อันนี้สิบเหรียญนะครับ แล้วก็มีอีกตัวนี้นะครับ ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ใส่ซองนะครับ ก็อ่าผมสั่งซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายนะครับ ไม่ใช่ว่า เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับ เหรียญนี้ผมซื้อมาราคาค่อนข้างสูงนะครับ ก็ขาย ในราคาเหรียญละ สองร้อย บาทนะครับ เท่ากับคลิปที่ผมเคยขายไปนะครับ เหรียญละ สองร้อย บาท ค่าจัดส่ง ห้าสิบ นะครับ สภาพไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ใครรออยู่ไม่ต้องลังเลนะครับ เพราะว่า <laughs> ไม่รู้ว่าผมจะได้มาอีกเมื่อไหร่นะครับ ผมมีประมาณ ผมแบ่งได้สี่สิบเหรียญนะครับผมแบ่งขายได้สี่สิบเหรียญนะครับมีแค่สี่สิบเหรียญนะครับแล้วก็ไม่แน่ใจว่าจะได้มาอีกเมื่อไหร่นะครับเพราะว่า ลองดูคลิปย้อนหลังของผมดูนะครับว่าผมมีเอเปกมาขายบ่อยไหมนะครับลองลองกลับไปดู อี พี ก่อนๆนะครับตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่ร้อย อ่า อี พี เนี้ยหนึ่งร้อยยี่สิบแล้วเพื่อนๆลองย้อนกลับไปดูนะครับว่าผมมีเอเปก มาขายบ่อยหรือเปล่านะครับก็ไม่ไม่ต้องพูดเยอะนะครับคลิปนี้เหรียญละสองร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับใส่ถุงแบบนี้นะครับใส่ถุงอ่าซิปแบบนี้ให้นะครับเหรียญละสองร้อยค่าส่งห้าสิบนะครับหมดแล้วก็ หมดเลยของคลิปนี้อาจจะมีมาแต่ก็ไม่รู้เมื่อไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับไปจับจองกันได้นะครับ ไลน์ ไอ ดี สลาลมแปดแปดแปดนะครับคลิปนี้แค่นี้สั้นๆนะครับเจอกันคลิปต่อไปขอลาไปก่อนสวัสดีครับ